สวัสดีค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะผู้สอนอาจารย์สุกาญจนาอ้นบางใบ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะคืออะไรนะถ้าพูดถึงทักษะก็คือพฤติกรรมนะคะ ดังนั้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือ พฤติกรรมที่เกิดจากการคิดและการปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์จนเกิดความชำนาญในการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ทำให้สามารถนำมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันและในวิชาชีพได้นะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะมันจะมีทั้งหมด 13 ขั้นทักษะด้วยกันนะคะมีทั้งหมด 13 ทักษะด้วยกันโดยเราจะแบ่งเป็นขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะแล้วก็ขั้นผสม 5 ทักษะ เรามาดูขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะมีอะไรบ้างนะคะทักษะแรกก็คือทักษะการสังเกต ทักษะที่ 2 คือทักษะการวัด ทักษะที่ 3 คือทักษะการจำแนก ทักษะที่ 4 คือทักษะการคำนวณ ทักษะที่ 5 คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา ทักษะที่ 6 คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะที่ 7 คือทักษะการลงความเห็นข้อมูลและสุดท้ายนะคือ ทักษะที่8นะทักษะการพยากรณ์นะคะค่ะคราวนี้มาดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นผสมนะคะอีก 5 ทักษะนะได้แก่อะไรบ้างนะคะคือการตั้งสมมติฐานนะคะ 2 การกำหนดตัวนิยามเชิงปฏิบัติการ 3 การกำหนดตัวแปรนะคะ 4 การทดลองและ 5 การตีความหมายของข้อมูลและลงสรุปผลนะคะ ค่ะมาดูทักษะแรกนะคะขั้นพื้นฐานทักษะแรกเลยก็คือทักษะการสังเกต นะคะทักษะการสังเกตเนี่ยเพื่อหาข้อมูลหรือรายละเอียดของสิ่งต่างๆในธรรมชาติหรือจากการทดลองโดยเราไม่เพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวลงไป อย่างเช่นนะคะจากรูปส่องนะใช้แว่นขยายนะคะส่องดู หอยทากนะคะก็จะเห็นว่าหอยทากมี3เส้นมีสีแดงนะมีเปลือกแข็งนะคะมีเปลือกแข็ง ทักษะการสังเกตนะคะเราจะใช้ประสาทสัมผัสรับความรู้สึกทั้ง5นะคะประสาทสัมผัสทั้ง5นี้ได้แก่1ตาใช้ในการมองนะคะจมูกใช้ในการดมกลิ่นนะคะหูใช้ในการฟังเสียงผิวสัมผัสนะใช้ในการสัมผัสนะคะลิ้นใช้ในการรับรส ทักษะการสังเกตนะคะข้อมูลที่ได้จากการสังเกตจะได้ทั้งหมด3ข้อมูลด้วยกันนะคะคือข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะและก็ข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตนะคะข้อมูลแรกก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพนะเป็นการสังเกตเกี่ยวกับรูปร่างและสมบัติประจำตัวของสิ่งที่สังเกตเช่นสีกลิ่นรสเสียงลักษณะพื้นผิวความร้อนนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่ได้จากการสังเกตโดยการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณเป็นตัวเลขและมีหน่วยกำกับเช่นความยาวความสูงน้ำหนักอุณหภูมินะคะถ้าเป็นตัวเลขไม่มีหน่วยกำกับถือว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะดังนั้นถ้าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเป็นตัวเลขและต้องมีหน่วยกำกับเสมอนะคะ ค่ะข้อมูลสุดท้ายคือข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเมื่อเวลาผ่านไปตัวอย่างเช่นขนมปังขนมปังก่อนปิ้งลักษณะผิวคือจะนุ่มนะมีสีด้านหน้ามีสีขาวนะขอบก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะการหลังจากการปิ้งแล้วเป็นไงคะ ผิวจะแข็งถูกไหมคะแข็งขนมปังจะแข็งขึ้นแล้วก็มีอะไรคะมีสีดำนะมีสีดำ ตัวอย่างทักษะการสังเกตนะคะไม้แท่งนี้มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไม้แท่งนี้มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นประเภทไหนคะเป็นข้อมูลประเภทเชิงคุณภาพประสาทสัมผัสที่ใช้คือตา เลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะเป็นข้อมูลเชิงอะไรคะ ไม่มีหน่วยแสดงว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะประสาทสัมผัสก็คือตา ลูกโป่งพองตัวขึ้นเมื่อเป่าลมเข้าไป นะ ลูกโป่งขณะที่ยังไม่เป่านะก็คือจะเป็นลักษณะแบนถูกไหมคะพอเป่าลมเข้าไปนะมันก็จะโป่งพองขึ้นนะอันนี้เราเรียกว่าข้อมูลเชิงการเปลี่ยนแปลงนะคะประสาทสัมผัสคือตา มะพร้าวต้นนี้มีรสหวานข้อมูลเชิงคุณภาพนะประสาทสัมผัสคือลิ้นนะคะวัวฝูงนี้มีประมาณ50ตัวเห็นไหมคะ50ตัวสังเกตเห็นไหมคะ มีอะไรเอ่ยกำกับอยู่มีหน่วยกำกับอยู่นะคะดังนั้นถ้ามีหน่วยกำกับอยู่แสดงว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณประสาทสัมผัสคือตาวันนี้อากาศร้อนมากเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะประสาทสัมผัสคือผิวสัมผัสนะโต๊ะตัวนี้ยาว 40 เซนติเมตรเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะเป็นตัวเลขมีหน่วยกำกับนะคะประสาทสัมผัสที่ใช้ก็คือตานะตา ค่ะต่อไปทักษะที่2คือทักษะการวัดนะคะทักษะการวัดคือความสามารถการใช้เครื่องมือวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องนะคะได้อย่างถูกต้องโดยมีหน่วยกำกับและรวมไปถึงการใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องนะคะ องค์ประกอบของการวัด นะองค์ประกอบของการวัดได้แก่1สิ่งนะเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่เราจะวัดก่อน นะถ้าเราจะวัดหนังสือนะความกว้างของหนังสือเราควรจะใช้เครื่องมือประเภทไหนนะคะถ้าเราจะวัดสระน้ำเราควรใช้เครื่องมือประเภทไหนนะคะดังนั้นเราต้องคำนึงสิ่งที่จะวัดก่อนนะคะว่าเราจะวัดความยาวเราจะวัดมวลเราจะวัดเวลาหรือวัดปริมาตรนะคะ2เราเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการวัดเราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมดังนั้นเราจะวัดความยาวเราใช้เครื่องชั่งก็ไม่ได้นะคะดังนั้นการเลือกใช้เครื่องมือในการวัดอย่างเช่นเราจะวัดเวลาเราก็ใช้นาฬิกาเราจะวัด โต๊ะเรียนเราก็ใช้ไม้เมตรนะคะเราจะวัดปริมาตรของน้ำเราก็ใช้กระบอกตวงนะคะ3หน่วยที่เราจะวัดดังนั้นขณะที่เราเลือกใช้เครื่องมือวัดเราก็ต้องรู้จักหน่วยที่เราจะใช้วัดนะคะหน่วยที่เราจะใช้วัดคือหน่วยกำกับนะตัวเลขนะอย่างเช่นนาฬิกามีหน่วยเป็นอะไรเวลามีหน่วยเป็น นาทีวินาทีหรือชั่วโมงนะคะเมตรมีหน่วยเป็นเมตรนะตลับเมตรมีหน่วยเป็นเมตรนะไม้บรรทัดมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะดังนั้นหน่วยที่เราจะวัดเราก็ต้องรู้ว่าเราจะใช้หน่วยไหนนะเราจะใช้หน่วยความยาวใช้หน่วยของมวลหรือปริมาตรถ้าหน่วยของมวลก็เป็นกิโลกรัมนะเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมปริมาตรก็เป็นมิลลิลิตรเป็นลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เซนนะหรือเป็นลิตรนะเป็นต้น ตัวอย่างทักษะการวัดนะคะเรามาดูข้อมูลแรกเลยอุณหภูมิของน้ำในแก้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการวัดนะคะค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการวัดก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะหน่วยของเทอร์โมมิเตอร์ก็คือ องศาเซลเซียสนะคะปริมาณน้ำในแก้วปริมาณน้ำในแก้วนะน้ำในแก้วเราจะวัดปริมาณน้ำในแก้วเป็นของเหลวเราก็ต้องใช้กระบอกตวงนะคะเครื่องมือก็คือหน่วยการวัดคือมิลลิลิตรนะคะมวลของน้ำในแก้วถ้าเป็นมวลของน้ำในแก้วนะคะเราจะใช้เครื่องชั่งนะมวลของน้ำในแก้วจะมีหน่วยเป็นลิตรนะคะความยาวของสระน้ำความยาวของสระน้ำเราจะใช้ตลับเมตรหน่วยเป็นเมตรนะคะน้ำหนักของกระเป๋าเสื้อผ้าน้ำหนักเราจะใช้เครื่องชั่งหรือตาชั่ง นะคะหน่วยเป็นกิโลกรัมอุณหภูมิของร่างกายเราจะใช้ประหลอดวัดไข้นะคะใช้เทอร์โมมิเตอร์ไม่ได้นะคะต้องใช้เป็นให้ถูกประเภทก็คือประหลอดวัดไข้นะคะหน่วยก็คือองศาเซลเซียสนะความหนาของเส้นผมเราใช้ไมโครเวอร์เนียนะคะหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ ทักษะที่3เป็นทักษะการจำแนกประเภทนะคะทักษะการจำแนกประเภทเป็นการแบ่งพวกหรือจัดกลุ่มวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่สนใจ โดยใช้เกณฑ์ความเหมือนความแตกต่างหรือความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะค่ะตัวอย่างของทักษะการจำแนกประเภท อันดับแรกนะเราจะใช้ความแตกต่างก่อนนะเราจะใช้ความแตกต่างแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะเราก็จะดูว่าสัตว์เรามี2พวกด้วยกันนะคะพวกแรกก็คือมีกระดูกสันหลังนะพวกที่2ก็คือไม่มีกระดูกสันหลัง ดังนั้นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีอะไรบ้างนะคะได้แก่วัวนกฮูกสิงโต นกพิราบนะกระต่ายนะจระเข้เสือไก่ แกะ เป็ด เต่าสุนัขและงูนะคะส่วนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็ได้แก่พวกแมลงต่างๆก็ได้แก่เต่าทองผึ้งแมลงปอนะเป็นต้น ต่อมาทักษะที่4คือทักษะการคำนวณนะคะการคำนวณก็คือความสามารถในการนับจำนวนของวัตถุและการใช้ตัวเลขที่นับได้มาคิดคำนวณโดยการบวกลบคูณหารตัวเลขนะคะตัวเลขที่ได้จากการคำนวณสามารถสื่อความหมายและให้ผลลัพธ์ที่ต้องการได้นะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะการหาความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเมื่อทำการทดลอง8ครั้งได้ค่าดังนี้นะคะค่ะดังตัวอักษรสีแดงเลยคือค่าที่1 9.6 ค่าที่2 9.5 ค่าที่3 9.9 ค่าที่4 9.7 ค่าที่5 9.7 ค่าที่6 9.9 ค่าที่7 10.3 และค่าที่8 9.0 นะคะจงหาค่าเฉลี่ยของความเร็วเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกดังนั้นการที่เราจะหาค่าเฉลี่ยเราก็คือเอาจำนวนนะที่เราทดลองทั้งหมด8ครั้งเนี่ยมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนครั้งนะคะเราจะได้ค่าเฉลี่ยออกมาดังนั้นเราบวกกันเสร็จเราหารด้วย8คือจำนวนครั้งค่าเฉลี่ยออกมาจะอยู่ที่ 9.7 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ค่ะต่อไปทักษะที่5นะคะคือการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลา ถ้าพูดถึง space นะคะ space ก็คือพื้นที่ที่วัตถุครอบครองอาจจะเป็นตำแหน่งรูปร่างหรือรูปทรงของวัตถุ นะคะ space ของวัตถุจะมี3มิตินะก็คือความกว้างความยาวและความสูงดังนั้นความสูงอาจจะเป็นความหนาด้วยก็ได้นะคะ ค่ะดังนั้น space มันจะมี space 1มิติคือความยาวอย่างเดียว นะคะก็คือพวกเส้นต่างๆ space 2มิติก็คือมีความกว้างความยาวหนาเล็กน้อยอย่างเช่นพวกแผ่นกระดาษ space 3มิตินะมีความกว้างความยาวความหนาหรือความสูงนะคะ ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซคือการหาความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆครอบครองการเปลี่ยนแปลงมิติ ของวัตถุจากมิติหนึ่งเปลี่ยนเป็นอีกมิติหนึ่งเช่นการเปลี่ยนจาก2มิติเป็น3มิตินะเปลี่ยนจาก2มิติเป็น3มิติอย่างเช่น2มิติรูปสามเหลี่ยม นะรูปสามเหลี่ยมเป็น3มิติก็จะเป็นรูปทรงกรวยนะเราก็ลองหมุนดูนะคะถ้าเราหมุนปุ๊บมันเราก็จะได้ทรงกรวยเห็นไหม รูปวงกลมหมุนมันก็จะเป็นทรงกลมนะทรงกลมมีเงานะคะ ค่ะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อหมุนแล้วเราจะได้ทรงกระบอกนะทรงกระบอก นะอันนี้จะเป็นลักษณะของ3มิตินะคะก็คือมีลักษณะนูนขึ้นมานะถ้า2มิติก็เป็นลักษณะแบนๆแค่มีความกว้างความยาวหนาเล็กน้อยนะคะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาบ้างนะคะคือการหาความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆครอบครอง เมื่อเวลาผ่านไปนะเช่นความสัมพันธ์ของขนาดน้ำแข็งที่เวลาต่างๆนะคะ ดูนะดูจากรูปนี้เห็นไหมคะน้ำแข็งนะเมื่อก่อนนี้เป็นไงคะลูก เมื่อก่อนนี้ก็คือเป็นก้อนแท่งใหญ่ๆเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดเป็นก้อนน้ำแข็งทำไมคะอาจจะเป็นช่วงหน้าหนาวน้ำแข็งเกาะกันเป็นก้อนใหญ่แต่พอช่วงหน้าร้อนปุ๊บน้ำแข็งเกิดการละลายนะกลายเป็นก้อนเล็กๆหรือแม้กระทั่งเกลือนะเคยเห็นไหมคะเกลือเม็ดใหญ่ๆนะเกลือเม็ดเป็นใหญ่เมื่อเวลาผ่านไปเกลือเม็ดใหญ่ก็จะค่อยๆละลายเหลือแต่เกลือทำไมลูกเม็ดก็จะเล็กลงนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างสเปคกับเวลาก็คือความสัมพันธ์ของรูปร่างนะคะเมื่อเวลาผ่านไป ต่อไปมาดูทักษะที่6คือการ จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการวัดการทดลองจากแหล่งอื่นๆมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่ ความหมายหรือความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะง่ายให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจโดยสื่อสารแปลข้อมูลเป็นตารางเป็นแผนภูมิแผนภาพวงจรกราฟสมการหรือเขียนบรรยายเป็นต้นนะคะอย่างตัวอย่างเนี่ยเราเก็บ มาแล้วเราเก็บข้อมูลมาแล้วเราก็มาเขียนเป็นกราฟนะคะหรือแม้กระทั่งนะเห็นใบไม้นะที่เราทำการสังเกตนะคะเราก็เขียนบรรยายนะเขียนบรรยาย นะหรือเขียนเป็นแผนภูมิวงจรชีวิตนะก็ได้นะคะอันนี้เป็นการจัดกระทำและสื่อความหมายนะคะ ต่อมานะคะทักษะที่7คือการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะการลงความเห็นจากข้อมูลก็คือข้อมูลที่เราได้จากการสังเกตนั่นแหละแล้วเรามาใส่ความคิดเห็นลงไปนะคะคือการเพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวให้กับข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการวัดการทดลองอย่างมีเหตุผลโดยใช้ความรู้หรือข้อมูลเดิมมาประกอบนะคะอย่างเช่นลักษณะการลงความเห็นข้อมูล ครูสังเกตเห็นว่านะอาจารย์สังเกตเห็นว่ามี นักศึกษาคนหนึ่งหาว หันไปปุ๊บเจอพอดีเลยหาว นะ ครูก็เลยลงความเห็นว่านักศึกษาคนนี้อาจจะนอนน้อยเห็นไหมคะ อาจจะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอก็เลยมาเรียนแล้วเกิดการง่วงนอนนะสองอาจจะลงความเห็นว่าเพื่อนอาจจะไม่สบาย นะคะเพื่อนอาจจะไม่สบาย ดังนั้นสังเกตถ้าเราสังเกตเห็นถ้าเป็นการสังเกตคือเราแค่จะบอกว่าเพื่อนหาว นะเพื่อนหาวอ้าปากกว้าง นะคะแต่ถ้าลงเห็นความเห็นไปด้วยก็คือเพื่อนอาจจะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออาจนอนดึกนะหรือเพื่อนอาจจะไม่สบาย นะคะ ทักษะสุดท้ายก็คือทักษะการพยากรณ์นะทักษะการพยากรณ์คืออะไรคะ คือการทำนายหรือการคาดคะเนคำตอบโดยอาศัยข้อมูลที่ได้จากการสังเกตหรือข้อมูลจากประสบการณ์นะของเรื่องนั้นที่เกิดขึ้น ซ้ำๆนะมาช่วยในการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นอะไรคะ ช่วงนี้เป็นไงลูกช่วงนี้ก็คือมีเมฆนะตกเย็นปุ๊บเมฆจะลอยต่ำลงมานะเราเห็นเมฆลอยต่ำลงมาเป็นเมฆดำเลยนะซึ่งเราเห็นบ่อยมากนะประสบการณ์ที่เราเห็นเกิดอะไรขึ้นคะเราเห็นปุ๊บ
แม่3%
เราเห็นปุ๊บเราจะบอกว่าเมฆ
แม่3%แม่
ค่ะจากประสบการณ์เดิมที่เราเห็นนะคะก็คือพอเวลาเมฆมันดำปุ๊บมันจะเกิดฝนตกเกิดขึ้นนะซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆพอวันนี้เราเห็นเมฆลอยต่ำลงปุ๊บเราบอกได้เลยว่ามีเมฆแผ่นสีคล้ำลอยต่ำต่อมาจะมีฝนตกนะคะอันนี้เป็นการพยากรณ์ว่าฝนตกแน่ๆนะคะเราต้องรีบกลับบ้านนะหรือเราต้องเตรียมร่มนะคะหรือเสื้อกันฝนไว้เลย ค่ะครบแล้วนะคะ8ทักษะขั้นพื้นฐานนะคะเดี๋ยวไปทบทวนดูนะคะแล้วเดี๋ยวบทเรียนหน้าเราจะเรียนทักษะขั้นผสม5ทักษะนะคะ ค่ะสำหรับ ในบทนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ